ตองนะฮะ บะช่อเขาดู ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ใส่ลงไป คลุกเลย ดูฮะ บะช่อลุยครับ โห กรุบมากมีกระดูกอ่อนด้วย อืมเด็ดดูฮะ ลงไปอาบน้ำเลย อืมดูความยิ่งใหญ่ของบะช่อเขา เฮ้ยบะช่อต้องกินนะอร่อยจริงๆลุยฮะ โห มันนุ่มเด้งมากเลยอ่ะ อันนี้คือพิเศษเซี่ยงจี้กับนี่นะฮะกับหมูกับหมูบะช่อสองอย่างนะฮะแล้วนี่กระเทียมเจียวกากหมูก็ให้มาเลยโอ้โห เฮ้ยถ้าใครรักจี้เหมือนกับผมนะฮะร้านนี้ผมแนะนำเลยดูดิ ราคาดีถูกมากและให้เยอะมากจริงๆชามเดียวจุกๆคุ้มๆมากแต่ผมซัดไปสามครับออฟซัดไปสามลุยฮะ อืม เก้าโมงครึ่งนะฮะวันเสาร์อยู่ที่สวนลุมประตูแปดวันนี้เรามาลุยร้านเด็ดกันก็คือร้านเกาเหลาเลือดหมูร้านนี้นะฮะประตูแปดจะบอกว่าความเด็ดเขาก็คือเขาให้ชามใหญ่มากและเครื่องเขาแน่นจริงๆทุกอย่างมีครบไม่ว่าเลือดบะช่อเครื่องในต่างๆเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ มาสวนลุมนี่ไม่ได้วิ่งนะมากิน <laughs> นี่ฮะบะช่อลงมาแล้วลวกเสร็จใหม่ๆโอ้โหดูดิกองทัพบะช่อแน่นขนาดมาก น่ากินสุดๆโอ้โหเด้งๆเลยพร้อมลุยเลยครับแล้วดูชามนี่คือพิเศษชามใหญ่หกสิบบาทแต่ให้เครื่องเยอะและแน่นมากๆโอ้โหดูอันนี้เป็นแบบเครื่องในล้วนๆนะฮะครบทุกสิ่งอย่าง นี่มีทั้งแบบบะช่อมีทั้งเซี่ยงจี้มีเลือดมีเนื้อหมูมีกระเพาะมีตับแล้วดูตับกับหัวใจแผ่นโตมากฮะ ส่วนนี้ บะช่อล้วนฮะโอ้โหแล้วก็เลือด มาเรามาลุยเรามาลุยก่อนเลยชิมซุปก่อน น้ำซุปคือเชงมากๆเชงจริงๆ โอ้โหที่รีตองนะฮะ บะช่อเขาดู ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ใส่ลงไป คลุกเลย อือหือ ดูฮะ บะช่อลุยครับ โห กรุบมากมีกระดูกอ่อนด้วยอืมเด็ดดูฮะ อืม โห แล้วดูเซี่ยงจีฮะ แผ่นโตๆใหญ่ๆอย่างนี้ อือหือเซี่ยงจีฮะ ดูความหยดติ๋งลุยครับ โห สุดยอด ตับนะวางบนข้าว อือหื ดูความใหญ่ของแผ่นตับดิ ใหญ่จริง ลุยครับ โอ้ ดีมาก ดูเลือด ดูขนาดเดียวกับถ้วย อื้อหือ ยังใหญ่ เวลากินเลือดนะ นี่บีบีอย่างนี้ ผมจิ้มลงฮะ ผมจิ้มลงเป็นเลือดอย่างนี้นะฮะ โอ้โหแล้วตักขึ้นมาเลย ลุยฮะ อืม ใหญ่สะใจจริงๆ อือหือมา ลุยฮะ โอ้ อร่อยมากร้านนี้นะไม่งกเครื่องเลย ให้แบบสุดๆจริงๆนี่เนื้อหมู หมูหมักหมูหมักของเขา อือหือ ลุยครับ โห นุ่มมาก โอ้ร้านนี้เด็ดจริงบอกเลย เหมาะการตื่นเช้ามาก บ่ายโมงเขาหมดแล้วนะฮะ เย่ ไส้กับกระเพาะลุยครับ อืม หนังดี นี่ บัตรทอดเน้นๆ ลงไปอาบน้ำเลย อือหือ ดูความยิ่งใหญ่ของบะช่อเขา เฮ้ยบะช่อต้องกินนะอร่อยจริงๆลุยฮะ โห มันนุ่มเด้งมากเลยอ่ะ อืม แบบครับ สำหรับคนที่รักจีนะใหญ่เลยดู โอ้โห จี แผ่นเต่งๆตึงๆแบบนี้อือหือลุยครับ โห กรอบเด้งมาก สุดๆหัวใจหัวใจ นี่นะฮะ ลุยครับ โอ้โห โคตรอร่อยเลย คุ้มมากๆชามมันเริ่มสุดยอด แล้วเข้ามา อันนี้คือพิเศษเซี่ยงจี้กับนี่นะฮะกับหมูกับหมูบะช่อสองอย่างนะฮะแล้วนี่กระเทียมเจียวกากหมูก็ให้มาเลยโอ้โห เฮ้ยถ้าใครรักจี้เหมือนกับผมนะฮะร้านนี้ผมแนะนำเลยดูดิ ราคาดีถูกมากและให้เยอะมากจริงๆชามเดียวจุกๆคุ้มๆมากแต่ผมซัดไปสามครับเอาซัดไปสามลุยฮะ อืม โห กรุบมาก อื้อหือ ซึ่งซิมมาเริ่มเทิม ใหญ่มาก โอ้โห
ถ้วยเลย
อื้อหือหยดติ๋ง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 ฮะลุยครับ อืม กรุบ กรุบมากๆนี่แบบก็ โอ้โห มันใหญ่จริงๆใส่มาแบบนี้เลย อื้อหือน้ำราด โหดูดิ ความฟินพิเศษบะช่อเซี่ยงจี้ลุยฮะ โห ข้าวตำ โคตรดีอ่ะสุดยอด ใช่หรอ กดคัดก่อนแล้วถ่ายไหม
ใช่
เกาเหลาเลือดหมูสวนลุมประตูแปดนะฮะร้านนี้มาตำได้อร่อยสะอาดให้ถูกและให้เยอะใส่ใจลูกค้ามากๆโคตรดีสุดยอดครับ ของอร่อยยามเช้าลุยฮะ